สบายดีป้าลุงเนาะ ตอนแลงๆ มาสิพาป้าลุงไปเลาะตามท่งไฮ่ท่งนา โอ้ บรรยากาศตอนแลงๆ ป้าลุงเอ้ย หนทางนี่อ้ายไปไสแหละ น้ำไหล ได้ตุกน้ำขวดหนึ่งมา อ้าย เอาใส่เลย อ้ายเพิ่นชวนไปกินส้ม ไปฮอดฟาร์มแล้ว ออกมานอกเลย โอ้ย ใส่ก่อนโลด โอ้ ติดเลยเนาะ กกไม้เรามาปลูกนี่
โอ้ พ่อใหญ่เพิ่นมาละ
ได้หาหน่อไม้บ่
หาหน่อไม้แล้วเนาะ
ตัว หาหน่อไม้ โอ้ เต็มเลยบ่นั่นน่ะ ป้า ตัวไอ้มันอยู่สูงแท้ ผู้หมากม่วง เฮ็ดจั่งใดเอาบาดนี้ จั่งใดเอาเด้ บ่ขึ้นบ่ พ่อใหญ่เพิ่นมาหาหน่อไม้ จั่งใดอ้าย ใช้ถ้วยแจ่วเลยซะ เดี๋ยวต่อยบักม่วงก่อน ป้าลุงเอ้ย แป๊บหนึ่ง สบายดี
สบายดีเนาะ พ่อแม่พี่น้อง
มา มา ป้าลุงเอ้ย
ทางน้องมอสเพิ่นกินมะม่วงเนาะ
ส้มบักม่วง
ส้มบักม่วง
แม่น มากับอ้ายเพิ่นมื้อนี้ เลิกงาน
เลิกงานกับ เอ้า กันกินมะม่วงเนาะ
เออ ตัวไข่คึบฮอด
คืนก็คือฝนสิตกมื้อนี้ก็ได้ ฮ้อนเอ้า
กิน
มา มา พี่น้องมา กินส้มบักม่วงนำกันมื้อนี้
โอ้ หลายมากเลยลุงเอ้ย
น้องมอสเพิ่น
ก้อยแจ่ว
ก้อยแจ่วมากินส้มบักม่วงเนาะ อยู่อันทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าแล้วเนาะ
โอ้ มีดคักเลย หมากใหญ่นี่หมากนี่ เอา ลองมึงดู ฝีมือน้องนะ โอ้เหิมเลยนี่ มันนึกว่าบ่ลงเหิมแล้วนี่ คิดฮอดบักม่วงอยู่หน้ารถนั่นนี่
พี่น้องทั้งป้าทั้งลุงเพิ่นทั้ง FC บ่าวมอดเพิ่นเนาะมากินนำกันกินส้มนำกัน
แม่น มี FC หรือว่าอ้าย
อ๋อทั้ง FC บ่าวมอดเพิ่นนั่นแหละ
บ่ FC มีหรือบ่ไผเป็น FC อ้ายนั่นคอมเมนต์มาแน่หวะ
อ๋อ เอาก่อนอื่นก็ที่ทางอันบ่าวเงียงเพิ่นเองเนาะก็ได้เข้าช่อง YouTube ทางอันเฮ็ดอัน ตำบักหุ่งกินเนาะทางเถียงนาน้อยกินกับเพิ่นได้ ลงกับเขานำเพิ่นก็หลายๆคลิปแต่
ถ่ายคลิป
ประมาณ 3-4 คลิปนี่แหละพี่น้อง
กิน
บางคนก็ ให้กำลังใจบางอย่างก็มีเนาะ
บางคนก็
เอาขอมกขอบใจหลายๆคนที่ให้กำลังใจก็บางคนก็อยากให้เปิดทางช่อง
แม่น
YouTube เนาะเพิ่นก็แนะนำมาเนาะทางน้องมอดเพิ่นเนาะทาง FC น้องมอดเพิ่นก็ทั้งป้าทั้งลุงเพิ่นก็
FC หลายๆ FC หลายๆก่อนจึงเปิดเนาะ
เพิ่นแนะนำมาก็ว่า ส่วนมากส่วนหลายก็ FC ทั้งน้องมอดทั้งป้าลุงเพิ่นก็น่าจะเป็นคนไทยเนาะคนไทยหลายเนาะ
หลายคนไทยหลาย
ก่อนอื่นก็
ง่าย
เอาขอขอบคุณหลายๆนะ ก่อนอื่นก็ ขอขอบคุณหลายๆทั้งอัน FC บ่าวมอดน้องมอดเพิ่นเนาะ
เจียวเจียวลงเลย
ที่ แนะนำให้ทางบ่าวเงียงนี่เปิดช่อง YouTube เนาะ แล้วก็ ทางกันพี่น้องทางฝั่งไทยผมก็ว่าเปิด YouTube เลยว่าเดี๋ยว
ผ่านเลย
ลุงเดี๋ยวผ่านเพิ่นว่า เอ้า เรื่องก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับทั้งอัน ป้าลุงทั้ง FC บ่าวมอดเนาะครับ
บ่ว่ากันติเนาะ
ทั้งน้องมอดเพิ่น ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆเนาะ เพิ่น
มันได้
แนะนำ
เป็นนำว่าให้เปิดกล้อง
ครับ
เป็นรถเพิ่นว่า
เพิ่นก็แนะนำให้ว่าให้ผมเปิดช่องเนาะทางช่อง YouTube ก็สิรุ่งแน่นอนเพิ่นว่า
รู้
เพราะว่า เคยเข้ากับน้องมอดเพิ่นแล้ว 2-3 ครั้งแล้วครับ
ต้องทำเตือนแล้ว โอ้ยไปตลาดนี่ครับได้อ้ายเพิ่นนี่แหละบ่ลุงเอ้ย เพิ่นบอกเพิ่นสอนเพิ่นพาไป
ครับ ก็ฮักแพงเพิ่นก็ส่ำน้องผู้หนึ่งเนาะก็มาถ่ายทำ พ่อแม่พี่น้องก็อาจจะเห็นได้เลยเนาะเพราะว่าก็จะได้ถ่ายนำกันตลอดกับเพิ่นเนาะเข้าช่องทั้งน้องมอดเพิ่นตลอดมื้อนั้นก็ได้
มี ก็มีอยู่อัน พี่ครับอะไรแบบเพิ่นแชตมาเพิ่นว่า เป็นพี่น้องกันบ่เพิ่นว่า เราก็ตอบเพิ่นว่า
ทาง FC เพิ่นอยากรู้เนาะว่าอยากเป็นพี่น้องกันก็
แม่นเพิ่นว่า เป็นพี่น้องกันบ่แต่ว่า น้องว่าเฮ้ยหลุดไอ้บ้า
ก็สรุปแล้วก็
พี่น้องเลยว่ะ
ทั้งบางอย่างกับน้องมอดเพิ่นก็ คนบ้านเดียวกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง
บ้านเดียวกันเฮือนก็บ่ไกลกัน
FC กับบ้านเดียวกันแล้วก็ เพื่อนกับบ่ไกลกันจักหน่อยนั่นกับปรินไปยังนำกันกับเพิ่นเนาะทั้งน้องมอดเพิ่นนี่ก็
นั่นนะ
พอใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ มาอยู่นำครอบครัวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทั้งอยู่ในครอบครัวมีสร้างครอบครัวแล้วก็ จากกันมาก็บ่เห็นหลายปีแล้วกับเพิ่นนี่ก็เริ่ม ให้ก็มาพ้อกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยมาหากันจนบ่จื้อ
เพิ่นมาจนบ่จื้อเนาะเพราะว่า
บ่จื้อกันจนถามหา
ทางกันบางอย่างก็ได้มาอยู่นำครอบครัวก็ประมาณ5 6 7 ปีแล้วเนาะ5 6 ปีแล้ว
หาปีบ่
ก็เลยอัน มาเพิ่นก็เลยบ่จื้อ
น้ำเย็น
หมกม่วงบ่ได้เหิมแซ่บน้องเอ้ย
มื้อนั้น มื้อนั้นตำบักหุ่ง มื้อนี้ก้อยแจ่ว
ตำบักหุ่งหอม
สิตำข้าวปุ้นอยู่ว่าแต่ข้าวปุ้นเบิดแล้ว
มื้อเพิ่นสิตำนมจีนสู่กินพุ่นล่ะ
ซื้อมาแล้วแต่ว่าเบิดแล้วตำมาเกิน
ซื้อมาเนี่ยเนาะ เพราะว่าก็มันก็อยู่นี่ก็แบบธรรมชาติเนาะทางบ้านเฮาเพราะว่าผม ทางผมอยู่นี่ก็มันเป็นต่างจังหวัดเนาะครับเพราะว่า
ปาดนั่นบ่แซ่บ
<coughs> ทางต่างจังหวัดก็หาอยู่หากินก็ง่ายเนาะ ต่างจังหวัดไปอันดักหนูไปอัน บักเบ็ดหาปลาหาปูแบบนี้ก็สะดวก
ยังบ่ฮอดยามบ่ลง จะหน่อยยามหนู
เพราะว่าก็สิพาทั้งน้องมดเพิ่นพาหนูเนาะจักหน่อยก็ ฤดูเก็บเกี่ยวข้าวแล้วพุ่นแหละใกล้จะเกี่ยวข้าว พาเพิ่นไปดักหนู
เนื้อไหหน้าเห็นบ่ มัน มันเหิม เป็นไงเข้มบ่
โอ้แซ่บอยู่ ว่ามื้อสิกินตำหุ่งกับเที่ยงน้อยก็เพราะว่าทางอันบางอย่างก็ได้ไปอ่านคอมเมนต์ทางอัน FC น้องมอสแล้วก็ทั้งป้าทั้งลุงน้องมอสเนาะบางคนก็ ให้กำลังใจบางเงียงให้เปิดทั้งช่องทางเนาะก็ขอขอมุกขอบใจหลายๆเด้อที่ให้กำลังใจ ผม ครับ
บางคน <laughs> บางคนจะก็อันนี้บ่
ให้กำลังใจผมเพราะว่า บางอย่างกับป้าก็ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ ทุกๆคอมเมนต์เลย บางทีก็อยากให้กำลังใจก็มาบอกน้องเนาะ เพราะว่าทางน้องมอสเพิ่นก็อ่านภาษาไทยบ่ค่อยได้ปานใดเนาะพี่น้อง
แม่น
แต่ว่าทางบ่าวเงียงก็อ่านได้อยู่
เว้าไทยได้อยู่บ่อ้าย
ได้ พอได้อยู่ว่าไทย
ลองเบิ่งดูไทยไทยจักบาทบางเทื่อพ่อลุงเพิ่นบ่เข้าใจภาษาอีสาน
อ๋อ <coughs> ทางอันป้าลุงเพิ่นบ่เข้าอันใจภาษาอีสานเนาะ
เขาจะแย่
ก่อนอื่นก็ขอเว้าไทยเนาะ
ไทยหนึ่งคำ
อื่นก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับที่ให้กำลังใจผม แล้วก็ทางน้องมอสเพิ่นเนาะทางป้าลุงน้องมอสเพิ่นเนาะครับ
โอ้ว่าเป็นเนาะ
บางเทื่อ
สวัสดีครับ <laughs> แบบ ลองว่าไทยครับ
เว้าไทยเว้านี่แหละ บางเทื่อก็แต่ว่าคำใดที่เพิ่นบ่เข้าใจบ่หยังก็เดี๋ยวสิแปลไทยให้เนาะครับ
อืม
เดี๋ยวสิเว้าไทยให้ ก็ถึงว่าก็พูดได้อยู่ไทยก็บางคำก็บ่ถึงขั้นว่าเก่งครับ
มาอ้ายมาอยู่กี่จักปีแล้ว
ผมมาอยู่นี่ก็ ประมาณ2 ปีกว่าแล้วครับมาอยู่
โอ้ต้อง
ไทยนี่อยู่ต่างจังหวัด ทางบางอย่างอยู่นี่ก็ เป็นต่างจังหวัดเขตสุพรรณบุรีนะครับเพราะว่าทางสุพรรณเพิ่นนี่ก็ เฮ็ด นาเนาะทำนาทำอันนี้เป็นต่างจังหวัดก็หาอยู่หากินมีคลองมีน้ำมีหยัง
แม่น
ปักเบ็ด หาปูหาปลาก็ธรรมชาติเนาะครับก็ทั้งข้างบ้านผมก็เหมือนกันอยู่
ไปไกลมาก็มาแวะเล่นนำได้
ครับ ถ้าใครจะแวะมาลิ้นมานี่ก็มาได้นะครับ มาลิ้นมาชมกันได้
โอ้ไกลแน่เนาะส่วนหลายไกลเติบเลย โอ้มีแต่หมากมาเหิมเลย
ไหน
มาน่ะก็ไกลเติบได้บ่ได้ใกล้ๆแต่บ้าน ปิดคลิปได้ปิดเป็นอยู่ ปิดคลิปเป็นอยู่
อ๋อ ว่าปิดคลิปป่ะ
เป็นอยู่เป็นอยู่ ลองเบิ่ง
เอ้าคนอื่นกับทางบ่มอดเพิ่นก็ จะขอสำนี้เนาะขอจบสำนี้เนาะครับเพราะว่า ก่อนอื่นก็ขอขอบมุกขอบใจทั้งป้าลุงเพิ่นเนาะครับที่ให้กำลังใจ ทั้งน้องมอสและก็บ่าวเงียงเนาะที่ทุกคนที่ให้กำลังใจผมเด้อครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับ
แม่น
เอาสบายด
ส่ำนี้แหละบ่ลุงเอ้ยี
ครับป้าลุงเพิ่น
ถ้าพ้อกันคลิปหน้าบ่ลุงสบายดีเดี๋ยวมื้อหน้ามีโอกาส
สบายดีครับมีโอกาสแต่ว่า
สิตำหยังสู่อ้ายกินก็บ่รู้
ครับถ้าว่าผมผิดพลาดประการใด ขอโทษหลายเด้อครับที่บ่ถูกบ่ต้องนะขอบคุณครับ